กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจใน Facebook นะสำหรับใครที่อยากได้ยอดผู้ติดตามเยอะๆ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย รับรองว่าเพจปังแน่นอนนะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย แล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามบวก ถูกใจแฟนเพจเนาะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพื่อนยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจกันได้เลย เสร็จแล้วเลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ เพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลย นี่นะคะ ข้างล่างตรงนี้นะก็คือเวลาเฉลี่ยและค่าใช้จ่ายของเรานั่นเอง เสร็จแล้วให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองซองอังเปา Wallet และช่องทางสุดท้ายนะคะ ก็คือ True Money Wallet นั่นเอง สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนั่นเองนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ด้วยนั่นเองนะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลย เพียงแค่ Copy Link ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเราค่ะ เพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้เพจของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะของเพจของเราอยู่ที่การเก้าสิบแปด การถูกใจกับ เก้าสิบแปด ผู้ติดตามเนาะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดถูกใจกับผู้ติดตามเราก็ขยับขึ้นมาแล้วเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่ซื้อบริการ แล้วยอดยังไม่ขึ้นก็ให้นั่งรอกันก่อนได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะ สวัสดีค่ะ